หลายปีที่ผ่านมา กล้องวงจรปิดถือเป็นส่วนหนึ่งของที่พักอาศัยและอาคารสถานที่ต่างๆ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดในอดีต เป็นเพียงการบันทึกภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่สามารถบันทึกรายละเอียดต่างๆได้เลย เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีต่างๆ ย่อมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ความคมชัดของกล้องวงจรปิดก็เช่นกัน Hikvision เอช ดี ที วี ไอ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Hikvision ที่จะบันทึกภาพแบบ เอช ดี และ Full เอช ดี เชื่อมต่อระหว่างเครื่องบันทึกกับกล้องวงจรปิดด้วยสาย Coax อาร์ จี หก ด้วยชิปอัจฉริยะจาก Hikvision ที่จะทำหน้าที่เข้ารหัสและถอดรหัส ทำให้สามารถส่งสัญญาณภาพแบบดิจิตอลที่มีความคมชัดสูงกว่าได้ สามารถใช้สายสัญญาณเส้นเดิม โดยไม่ต้องเดินสายใหม่ให้ยุ่งยาก เปลี่ยนแทนกล้องวงจรปิดระบบเดิมได้ในทันที พบกับความคมชัดระดับ เอช ดี ด้วยเครื่องบันทึกและกล้องวงจรปิด Hikvision เอช ดี ที วี ไอ ได้แล้ววันนี้ Hikvision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกมาตรฐาน ยู แอล ประเทศสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ทุกวันนี้นะครับผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเชื่อไหมครับว่าเรากำลังถูกจับภาพอยู่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับโดยสิ่งที่ทำหน้าที่เฝ้ามองแล้วก็บันทึกภาพเราอยู่นั่นก็คือกล้องวงจรปิดนั่นเองครับ
ตอนนี้พี่สมชายและผมก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงงาน Hikvision โรงงานผลิตกล้องวงจรปิดจุดหมายของเราแล้วครับ
ครับตอนนี้พี่สมชายกับผมนะครับก็เดินทางมาถึงที่เมืองหังโจวนะครับอยู่ที่บริษัท Hikvision นะครับเรียกว่าเป็นบริษัทผลิตกล้องวงจรปิดที่ใหญ่ที่สุดในจีนเลยครับใช่ไหมพี่
ในโลกเลยครับ
ใหญ่สุดในโลกเลยครับโอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในบริษัทนะครับคงจะได้รู้นะครับว่ากล้องวงจรปิดนี่มีกี่แบบกี่ประเภทนะครับ Talk about number one, can I ask you that how how many camera do you produce each day or each year?
Oh, every day we can produce more than seventy thousand units.
More than seventy thousand units per day.
Yeah.
แผ่นเมนบอร์ดเปล่าๆนั้นนะครับจะถูกใส่เข้าไปในเครื่องลำเลียงไปทีละแผ่น จากนั้นเจ้าเครื่อง เอส เอ็ม ที นี้ก็จะนำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็กๆที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่แหละครับนำไปติดตั้งบนแผ่นเมนบอร์ดโดยใช้แขนกลทำงานด้วยความรวดเร็วอย่างถูกต้องแม่นยำครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เจ้าเมนบอร์ดนะครับที่เปรียบเป็นสมองกลนะครับติดตั้งเข้ากับตัวเลนส์ที่เปรียบเป็นดวงตาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาเป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่เปรียบเป็นดวงตาอัจฉริยะที่คอยจับจ้องเฝ้ามองเราอยู่ครับ หมุนได้รอบเลย กล้อง Speed Dome ทุกตัวจะต้องถูกนำมาติดตั้งนะครับ แล้วก็จะต้องหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ หมุนซ้ายหมุนขวา มุมก้มมุมเงย ซูมเข้าซูมออก เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านการทดสอบขั้นตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อีกหนึ่งบททดสอบสุดโหดสำหรับเจ้ากล้องวงจรปิดนะครับ ก็คือการทดสอบการใช้งานในที่ร้อนนะครับ ห้องที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ นี่อุณหภูมินี่คือร้อนอบอ้าวมาก
ซึ่งในห้องนี้นะครับจะมีอุณหภูมิสูงประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส เป็นการจำลองการใช้งานของกล้องในสภาพที่มีความร้อนสูงนะครับ โดยกล้องนั้นจะต้องทำงานได้ต่อเนื่องไม่มีปัญหาเป็นเวลา แปด ชั่วโมงครับ ถ้าทำได้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบครับ นอกจากการผลิตกล้องแล้วนะครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้คู่กันนั่นก็คือเครื่องบันทึกภาพ ซึ่งที่โรงงานแห่งนี้นะครับเขาก็ต้องผลิตให้ได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวเลยทีเดียวครับและเมื่อทั้งกล้องวงจรปิดและเครื่องบันทึกภาพผ่านการทดสอบแล้วนะครับ ถึงตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางเพื่อไปทำหน้าที่ของพวกเขาแล้วล่ะครับ
เจาะลึกมาตรฐาน ยู แอล ยู แอล หรือ Underwriter Laboratories เดิมเป็นองค์กรอิสระในประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นโดย วิลเลียม เฮนรี่ เมอร์ริล สมัยยุคอุตสาหกรรมเฟื่องฟูในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เกิดสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับมาตรฐานเป็นจำนวนมาก ทำให้ผู้บริโภคประสบปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร ไฟรั่ว ไฟช็อต และเกิดอัคคีภัยเป็นจำนวนมาก ในปี หนึ่งแปดเก้าสี่ ยู แอล จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อรับรองมาตรฐานสินค้าชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ไม้ขีดไฟ เครื่องล้างจาน เครื่องซักผ้า จนปัจจุบัน Apple MacBook iPad และกล้องวงจรปิด ยู แอล กระจายกว่า หนึ่งร้อยสี่ ประเทศทั่วโลก และได้รับรองมาตรฐานในกลุ่ม ยู แอล ไปแล้วมากกว่า ยี่สิบสองพัน ล้านผลิตภัณฑ์ ถึงเวลาจะผ่านไป โลกก็ยังใส่ใจในด้านความปลอดภัย และเกิดนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์จาก ยู แอล จึงทำหน้าที่ทดสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อยึดมั่นบนมาตรฐานกว่า หนึ่งร้อย ปีนี้ต่อไป Hikvision ผู้นำด้านกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลก ด้วยทีมวิศวกรกว่า สามพัน คน ที่ร่วมกันออกแบบ สร้างสรรค์ พัฒนา ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย มีซอฟต์แวร์ในการจัดการ จากเทคโนโลยีที่ทันสมัย จนได้รับมาตรฐานสากลด้านต่างๆ โดยเฉพาะ ยู แอล ความไว้วางใจจากทั่วโลก ทำให้ Hikvision มียอดขายกว่า แปดร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็สามารถดูแลคนที่คุณห่วงใยได้ เห็นคนที่คุณห่วงใยได้ ด้วยกล้องวงจรปิดที่ได้รับมาตรฐานความสากล Hikvision